สามชอ Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
มา
บ
ร้านดาว
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้เรามาไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับผมทุกคน
นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ใครเห็นว่าข้างในมันเล็กไหม มั้ง ราคาหมูว่าข้างในมันเล็ก ถ้าทุกคนเข้าไปมันก็เล็กนั่นแหละ
นี่เขาจะมีไหว้ตามจุดนะคะ
จ้า
ตรงนี้ดอกไม้
ขอจุดนะคะจ้า
อันนี้จะเป็นถังน้ำมนต์นะคะ ถังน้ำมนต์
มานี่ลูกคุณมา
พรมหน่อย
เปียกให้โนด้วย
อันโน่นี่โน่นี่โน่เย้
แม่แม่ โอเค
เดี๋ยว
หนูหลบหน่อยครับขอโทษนะครับคุณลุง
ป้า หลบหลบหลบ เข้าไปไหว้กันด้านใน
เขาว่าสวยมากเลย
สวยไหม
ไหว้ก่อนครับลูก
ไหว้เลยลูก
ความเป็นสิริมงคลจงมากับครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ มีจับไหมมา อย่าขึ้นเลย นั่งลงสิลูกนั่งลง นั่งลงตรงนี้ค่ะขอปานั่งตรงกลาง ลูกคนนั่งเดี๋ยว
สองสาม เดี๋ยวเอาแบงค์ไปใส่ตู้ทำบุญด้านนอกลูกมานี่
ใส่ด้านนอกลูกด้านนอก
มานี่มานี่มานี่ ทำบุญ
ตรงเมื่อกี้ที่เราเห็นก็จะสวย ก็จะสวยผิดปกติ มันก็จะสวยผิดปกตินะทุกคนเมื่อกี้ต้องเร็ว
อ่ะชนะใส่ตู้นี้ก็ได้น้องใส่ตู้นี้ โชว์
ดู
อ่ะหยอดเลยครับ อืม
ใส่ได้เลยครับตรงไหนก็ได้ครับ
เรา
เล่นไปศาลข้างบนครับลูก
ตัวสูง
อืม
เราอยากขึ้นไปข้างบน
ครับเดี๋ยวมาตาม
โอเค
เราตัวสูงอยู่นะเร็วมีแต่คนบอกว่าเราสูงแล้วที่แรกเรามาไม่ได้ถ่ายเรากลัวตอนนี้เราจะไม่กลัวนะทุกคน
เดี๋ยววิ่งนะลูก
เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดครับเปิด อย่าวิ่งนะลูก
ทุกคนไม่ยอมตามเหรอ นี่นะทุกคนก็จะเป็น
อย่าลูก
บันไดขึ้นแบบนี้ นะทุกคน ขึ้นมากันดีกว่า เวลาจะลงก็นั่งตรงนี้แล้วก็สไลด์ไปเลย โอ้ my god เนี่ยมันเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปเช็ด
ใช้ทูบกี่ดอกครับ
โอเคเหยียบอันนี้
ไม่เป็นไร
ไม่
นี่นะทุกคนธูป3 ดอก
พี่แจ็คจุดเลยเดี๋ยวค่อยแบ่ง
นี่นะครับธูป3 ดอก
อืม
มาแรก
ไม่จุดให้
แม่อุ้มมา เดี๋ยวดอกไม้ให้
ไม่ผมว่าจุดให้ก่อน
นะน้องเนี่ย ทุกคำอย่างเดียวเลยลูก ทุกคำเก่งเลย
เอ็มคอย
อันนี้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาสักการะได้นะคะ
ก็ถูกค่ะ
จ้าเอ๋
มา ไม่เล่นในนี้ไม่เล่นในนี้
เล่นเลยแม่
อ่า ใส่รองเท้าแล้ว